สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ห้าสิบห้าบวกสี่สิบสี่ลบสามสิบสามเขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สอง สิบสองบวกสิบสองบวกยี่สิบห้าเขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สาม ห้าสิบสี่บวกสี่สิบห้าลบยี่สิบสามเขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สี่ สามสิบสองบวกสิบสองบวกห้าสิบห้าเขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ห้า ห้าสิบสองบวกสี่สิบห้าลบสามสิบห้าเขียนคำตอบค่ะ ข้อที่หก สิบห้าบวกห้าสิบสี่ลบสิบสามเขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เจ็ด สี่สิบสองบวกห้าสิบห้าลบสามสิบสองเขียนคำตอบค่ะ ข้อที่แปด สี่สิบสองบวกห้าสิบห้าลบยี่สิบสองเขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เก้า สามสิบสองบวกสิบสองบวกห้าสิบห้าเขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สิบ ห้าสิบห้าบวกสี่สิบสี่ลบสามสิบสามเขียนคำตอบค่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งตอบหกสิบหก ข้อที่สองตอบสี่สิบเก้า ข้อที่สามตอบเจ็ดสิบหก ข้อที่สี่ตอบเก้าสิบเก้า ข้อที่ห้าตอบหกสิบสอง ข้อที่หกตอบห้าสิบหก ข้อที่เจ็ดตอบหกสิบห้า ข้อที่แปดตอบเจ็ดสิบห้า ข้อที่เก้าตอบเก้าสิบเก้า ข้อที่สิบตอบหกสิบหก เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกันกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมดทุกข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ จะทำให้น้องๆมีทักษะ และสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องจินตคณิตของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ